สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel ครับ ในส่วนของวันนี้รักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศจะขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของสมุนไพรไทยของบ้านเราอีกหนึ่งชนิดนั่นคือผักเค็ด ผักเค็ดมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น ผักเล็นเค็ด ผักเค็ด ขี้เหล็กผี ขี้เหล็กน้อย ขี้เหล็กเทศ ผักหวานเป็นต้น คุณผู้ชมครับ สำหรับลักษณะของต้นผักเค็ด ต้นผักเค็ดเรียกได้ว่าจัดเป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็ก สูงประมาณ สี่ถึงห้า ฟุต แตกกิ่งก้านสาขาออกรอบๆต้น กิ่งก้านมีขนาดไม่ใหญ่นัก ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด เป็นไม้กลางแจ้ง ในส่วนของประเทศไทยเรานั้น สามารถเห็นต้นผักเค็ดได้ทั่วไปตามที่รกร้างต่างๆใบผักเค็ด ใบเป็นใบเดี่ยว ลักษณะของใบเป็นรูปมนรี ปลายใบเรียวแหลม โคนใบมน ใบมีลักษณะคล้ายกับใบมะยม หรือใบแสมสาร แผ่นใบสีเขียวเป็นมันสำหรับดอกผักเค็ด ดอกผักเค็ดออกเป็นช่ออยู่ตามง่ามใบ มีสีเหลืองคล้ายกับดอกขี้เหล็กนะครับผลของผักเค็ดออกเป็นฝัก ฝักมีลักษณะแบ่งออกเป็นข้อๆ คล้ายกับฝักถั่วเขียว แต่จะมีขนาดใหญ่สรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรจากผักเค็ด ใบมีรสขม ใช้เข้ายาเขียวแก้ไข้ ปรุงเป็นยารักษาบาดแผล และเอามาต้มน้ำอาบแก้ผื่นคัน รากผักเค็ดมีรสขมเย็น เป็นยาเย็น ใช้ดับพิษร้อนในร่างกาย ช่วยดับพิษทั้งปวง ถอนพิษไข้ แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ยอดอ่อนดอกอ่อนของผักเค็ดยังมีประโยชน์และก็สามารถที่จะนำมาลวกน้ำร้อน ใช้เป็นผักจิ้มรับประทานกับน้ำพริกทุกชนิด หรือใช้แกงคล้ายแกงขี้เหล็ก เมล็ดแก่รับประทานได้มีรสหวานมันนะครับคุณผู้ชม เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการนำเสนอสมุนไพรจากผักเค็ด ผักเล็นเค็ด ขี้เหล็กผี ขี้เหล็กน้อย ขี้เหล็กเทศ ผักหวานบ้าน เชื่อในว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ รักคุณสมุนไพรโดยผมสุมิตรประชามาศเชื่อในว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนก่อนจากกันเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระฆังกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับทราบคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ